ครับผมเดี๋ยววันนี้มาบอกวิธีการปรับไฟแช่นะครับ ไฟแช่กับโหมดดับนะครับ ในกล่อง control รุ่น KP สิบ KP สิบเอ็ด นะครับ ที่เป็น output สิบสอง ช่องนะครับ KP สิบ อ่าเป็น trig ลบนะครับ สิบสอง ช่องนะครับ บวกรวมใช้กับพวกไฟ สอง สายทั่วไปนะครับ KP สิบเอ็ด ก็จะเป็น trig บวกนะครับ สิบสอง ช่องนะครับ ใช้ร่วมกับไฟ สอง สายก็ได้ไฟ RGB ที่เป็น สี่ สายนะครับ ต่อร่วมกับตัวคุมสีนะครับ ที่มันเป็นรีโมทแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบโมดูลแบบไฟเส้นนะครับ เป็น RGB อนาล็อก สี่ สายนะครับ หรือว่าจะไปใช้กับไฟ สอง สายก็ได้นะครับ โดยการเป็นบวก สิบสอง ช่องนะครับ แล้วก็ลบรวมนะครับ กับพวกสายบรรทุกก็จะประมาณนี้นะครับ บางคนอยากจะเปิดแช่นะครับ แต่หาโหมดแช่ไม่เจอ ปุ่มก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น volume sensitive เสียงเพลง ถ้าเกิดต่อตามเพลงก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับ สายลำโพงบวกลบ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องต่อ volume ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ มันจะใช้อยู่ สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ auto manual นะครับ ปรับ speed ช้าเร็วนะ auto manual ดูยังไงนะครับ ดู auto manual ดูยังไงเนี่ย ก็ถ้านั่งดูแบบนี้นะครับ อันนี้คือ manual นะครับ manual คำว่า manual ก็คือมันจะเล่นโหมดเดียวนะครับ เล่นโหมดเดียวนะครับ สังเกต เราต้องกดมันถึงจะเปลี่ยนปุ่มนะครับ แต่ถ้ามันติด auto อยู่นะครับ อันนี้เป็น auto นะครับ ถ้าเกิดมือไปโดนหรือไปกด สังเกตว่ามันเปลี่ยนนะ มันเล่นแล้วเปลี่ยนแบบนี้มันเป็น auto นะครับ ถ้ามันเป็น auto มันปรับโหมดไม่ได้นะครับ เรากดปรับโหมดมันจะไม่ไปนะครับ แบบนี้มันหาโหมดดับไม่เจอนะ กดยังไงก็หาไม่เจอนะ เพราะฉะนั้นเราต้องกดให้มันเป็น manual ก่อนนะครับ กดปุ่มเดิมนะครับ ปุ่ม auto manual นี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่ามันเล่นโหมดเดียวนะครับ อ่า อันนี้คือ manual แล้วนะครับ ทีนี้มากดปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มตรงนี้นะ ปรับโหมดก็ปรับไปครับ กดไปครับ อ่า ไปเรื่อยๆครับ อ่า ไปเรื่อยๆครับ กดอย่ากดเร็วมากนะครับ กดเน้นๆ รอดูนะครับ โหมด โหมดติดแช่มันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงไฟไซเรนนะ อ่า นี่ฮะ โหมดติดแช่ เจอแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ โหมดติดแช่ก็จะประมาณนี้ กดอีกทีจะเป็นโหมดดับนะครับ กดอีกทีจะเป็นโหมดดับ กดอีกทีมันจะเป็นโหมด auto manual นะครับ อ่า ถ้ากดอีกทีก็จะเป็นอีกโหมดนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดขี้เกียจกดวนหานะครับสำหรับสายบรรทุก ขี้เกียจกดวนหาก็ใช้ตามผังไดอะแกรมที่ผมต่อให้ไปนะครับ ต่อร่วมกับไดโอดแล้วก็สวิตช์สามทางสลับเอาเลยนะครับ ไม่ต้องกดวนหานะครับ ง่ายดี โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ